ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเปลี่ยนเกมกันนะครับวันนี้คือเกม Free Fire ครับ เดี๋ยวรับของรางวัลรับยังไง เอ๊ะนะครับ เดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อน ด้วยความ speedrun ต้องกูเยอะพัดมาอีกว่า รับอันนี้ก่อน ไม่อยากได้อยากได้เสื้อ กูเสื้อหมดแล้วโอ้โหย อันนี้คือไม่ต้องหัวแรงรถ นั่นเองนะคะฟู วิ อยากได้จุงเบย มันต้อง ว่างๆน่าจะสุ่มได้นะแต่มันน่าจะหมดก่อนที่จะได้เติม เกม เล่น20 นาทีโอเค รับของแป๊บ ของเยอะมากเกม Free Fire ใช่ลืมกดสวัสดี ด้วย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอเค เล่นไม่ได้เหรออ๋อเล่นได้ เดี๋ยวก่อน
Don't believe Shiro.
มานะฮอ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Don't believe Shiro.
ดับ ก่อน
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ผม แรงไดมอนด์นะครับ
Don't believe Shiro.
วิโอเค ผมเป็นราชายิงหัวกับ เคลลี่ น่าจะตึงอยู่ นะตอนนี้
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ผมเล่นใน iPad เหมือนเดิม วิ มีหมัดบูบัตเตอร์ด้วย ตัวเท่โอ้โหแอคด้วย ไปทางไหนดีทางนี้เลย ไม่เอาไปตามเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเคมันอ้อมก็อ้อมตาม สิ่งเดียวที่คิดได้คือถ้ามันอ้อมแล้วก็ต้องอ้อม ตาม เพื่อนขึ้นเหรอ อุ๊ย อุ๊ยยาอุ๊ยยา เฮ้ยดาว ดาวดาวโอ้โหดาวสองคน จะเลยแล้วพี่
First blood.
จะเลยแล้ว จะเลยบอกเลย
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อย่าเพิ่งมา
โอ้โห
Double kill.
โอ้โหตึงกันทั้งหมดทีมเลยเหรอ ตึงหมดทีมเลยเหรอ โอ้ my god เก่งเกินปุยมุ้ย เลือกอูซี่เหมือนเดิม
ขอของหน่อย
ปืนดีประจำชาติ skin ทองนะ skin ทองตึงๆโอเค อูซี่มันระยะใกล้อ่ะ เราขึ้นดาดฟ้าทำไมวะเนี่ย มันจะยิงโดนไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใครยิงโดนวะ อุ้ย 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 อุ้ยเจ็บจี๊ด บอกเลยเจ็บจี๊ด ชาร์จเลยเหรอ โอ้โหมันลุมใครจะไปรอดวะ
First blood.
เฮ้ยเพื่อนทำได้โอ้โหแตกเลยเลย โอ้โหอูซี่ทั้งทีมเลย
Double kill.
สวยข้างบนข้างบนไม่ เข้าไปก่อนเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านแล้ว
Double kill.
โอ้ แตก ตานี้มีแววแพ้ จริงๆก็มีแววตั้งนานแล้วแหละ เราต้องเลือกปืนที่ถนัดแล้ว
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
มา พี่แกเล่นสองควง พี่แกเล่นสองควงเลยเลย พี่เอาจริงแน่เลย ไม่มีป่ะ อย่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมานั่นไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ว่าและ อ่านเกมขาด อุ้ยดาวให้หน่อยเถอะ รีบ รีบ เคลียร์ได้ของแล้ว ฮะโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
First blood.
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย ตรงนี้ปลอดภัยชุบหน่อย
ชุบหน่อยเพื่อนชุบได้ ชุบได้ชุบหน่อยชุบได้ชุบหน่อย ชุบได้ชุบหน่อยชุบได้ชุบหน่อย
Double kill.
ชุบได้ชุบหน่อยชุบได้ชุบหน่อย
ขอบคุณนะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอบคุณนะ
ยิงแม่นจังวะ <laughs> มันยิงแม่นจังวะ เรียบร้อยเพื่อนดาว ที่ไหนวะ แป๊บ หนึ่งนะ อยู่ตรงไหนแล้ววะ เอดับ <laughs> เล่นเอดับ <laughs> มันเล่นเอดับเลยเหรอ
ขอของหน่อย
โหดไปพี่ ไม่เอาไม่ใช้เคียว เราเป็นคนไม่ใช้เคียว เราเป็นคนไม่เอาเคียว
ของอยู่นี่
ผมว่าตอนนี้มีแวว เอ้ยผมว่าน่าจะแท้นะ เพราะว่ามันให้เงินเยอะ เดี๋ยว ลืมไปใช้เอดับไม่เป็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เห็นนู่นแน่ๆใช้เอดับไม่เป็น คนโง่เอดับมากตอนนี้ คนโง่เอดับอีสปอร์ตอุ้ยนั่นไง เอาแล้
First blood.
ว เอาแล้ว เดี๋ยวนี้น่าจะแบบ แพ้การโดนลง พันยา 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 ไม่นะ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
ตบมือให้เลย ไข่มันแบบ ไอคิวมันแบบ ดูคนอื่นเล่นดิเอ้ยชนะแล้วว่ะ
Triple kill.
เยี่ยมเลย ชิวๆเพื่อน
เฮ้ย ชิวๆละชิวๆ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
พี่ใครซื้อให้เนี่ยใจดีจังเลย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
โอ้โห คุณแม่ ไม่น่าซื้อเลยตัว โอเค อันนี้ที่ผมใช้คือล็อกคุณ ตัวที่ทำให้ลดคูลดาวน์การใช้สกิลของอาคิยะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อันนี้ไม่รู้เอามาทำ เดี๋ยว มันต้องออกมา นั่นไง นั่นไง สาม ไม่ทัน เฮ้
First blood.
ย ระวังหัวโยกนะพี่
ขอบคุณนะ
พี่พี่พี่
ขอของหน่อย
ปิดยัง ยัง โอ้โหไปชุบเพื่อน เอาแล้ว เอาแล้วพี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่เอาแล้วแต่
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกี่กับปุยมุ้ย เฮ้ย ต้องเล่นปืนที่ skin ดีแล้ว skin ซามูไรอ่ะ ที่ skin มาได้ skin นี่โหดบอกเลย โคตรชอบใช้ ฟาร์มาสปืนลูกละ
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เดี๋ยวก่อน น่าจะไม่ได้ไม่ค่อยขึ้นอ่ะโอเค
skill ค้นหาและทำลายเลย
มาดู ที่ไม่รอด นี่ไง ไม่รอด
First blood.
นั่นไงนะ รู้แล้วจะวิ่งไปทำไมวะ พี่ลงเถอะ ดัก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  อ้อมเหรอ
Double kill.
โอเคเรียบร้อยตาย หลังพี่หลังหลังเพ่หลัง หลัง เฮ้ยสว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 ย พันยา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 
Double kill.
โอ้โห บอกเลย เอาฉายาทิ้งเลย
Don't believe Shiro.
เอาฉายาทิ้งเลย ราชายิงหัว เนี่ยอยากได้ละ7 ปีมากเลย โคตรยาก ยากแบบยากเลย ผมโดนไอ้ดบทับตายไปหนึ่งครั้ง บุญมีแต่กำบัง เล่น แผนที่ครับเลยดีกว่า ห้องสมุดสุด ระห่ำ โอ้ยเอาเขาเลิกไปแล้วเหรอ ไหนอะร้านค้าที่ซื้อปืน ปืนที่ถนัดเอามา โอเค ปืนนี้นะยังไม่ทันซื้อปืนเลย ไม่เป็นไรเราเป็นคนไทย ว้า ใช้ปืนอะไรวะ สักที ผมต้องมาอีกแน่เลย เนี่ยรอดักเลย อยู่ข้างล่างปะ ต้องมาสักครั้ง นั่นไง ยิงไม่โดน พี่ครับมานี่ดิ ว้าโดนระเบิด ไม่ยิงปืนไม่ออก
พบศัตรูแล้ว
อันนี้ต้องรีบละ เป็นผมรีบซื้อแบบรีบแบบ รีบแบบ หมด ราชายิงหัว ราชายิงหัวครับราชายิงหัว ปาระเบิดไม่โดน ไม่ต้องออกมาไม่ออกเลย มันรอตรงนี้แหละ เอาอะไรมาเนี่ย โดนหัววะ <laughs> ไม่รู้ช่างมัน ไปก่อนไปก่อน เอาไปโกเป้เป้เป้ ที่ไหน อย่านะอย่าโผล่มาจากฉันนะ เสียว เสียว เฮ้ย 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 โอ้ยคลิปแรกเหรอ สวย ยิงกดเข้าไปกัน ควันควันควัน ควันควันควัน หายไป อุ้ยโดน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 มันจะตายอยู่แล้ว ลงล่างลงล่าง ระเบิดระเบิดระเบิด ไม่ต้องมา เก็บปืน บ้าตกใจหมด ระเบิดระเบิดเหรอไม่ใช่ระเบิดพูตา ระเบิดของแท้ระเบิดของแท้ ขอร้องอย่าอย่า อย่านะขอร้องขอร้อง อยู่ไหนเนี่ย สาวช่วยได้ช่วยหน่อย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ยมีสองชาร์จบ้าสองชาร์จสองชาร์จไม่สู้สองชาร์จไม่สู้เลย มันต้องมาอีกแน่ ไปสองชาร์จไม่เอาไม่เอาสองชาร์จ อันนี้ไม่ใช่สองชาร์จโอเค สองชาร์จไม่เอาไม่เอาสองชาร์จ ไม่เอาสองชาร์จ ถอย ไม่เอาซองชาร์จอีก พี่ก็เล่นซองชาร์จเกิน
นะ
โอ้โห
ใช้ skill ค้นหา
โอ้โหถ้ารอดได้ก็บุญ
และหาเลย
ไม่อยู่แล้ว โอ้ เย่ โอ้โคตรตึง บอกเลย โคตรเหนื่อย ถ้าสามารถ skin ฟาร์มาที่ผมได้เมื่อกี้คือ skin อะไรเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ฟาร์มามันอยู่ในหมวดปืนอะไรวะ พาร์ทมาอุ้ย อุ้ยจ่อคออุ้ย อุ้ย อุ้ยเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้ หาฟาร์มาแป๊บเนี่ย skin ฟาร์มา Demon เกรนเหรอ มีท่าทางพิเศษด้วยเดี๋ยวให้ดู ต่อฮอฟู นี่คือท่าทางพิเศษ ที่ ก็เท่อยู่นะ ปลดล็อก ability อ๋อ คือนี่แบบ แต่ผมไม่มีแต้มไอ้นั่นอะแต้มเขาเรียกว่าแต้มอะไรอยากจำไม่ได้ สักอย่างตอนนี้เดี๋ยวได้ให้ดูตาหนึ่ง เฮ้ยเอาเร็ว เริ่มเลยเนี่ย อุ้ยโดนหัว โอ้ดิ สวยเพื่อน ช่วยเพื่อนได้อย่างเดียว อุ้ยโดน ไปน้องไป ขึ้น เฮ้ยยิงไม่เข้า ใส่ไป คือผมนั้นยิงก็เก่งอยู่แล้วแต่ว่าจริงใช้จริงเกินนี่แบบ จริงก็ยิงกาก แค่บังเอิญที่ได้รักคนอื่น เดี๋ยว มันต้องปืน AR แล้วมันต้องปืน AR แล้ว ปืนเดิมบอกเลย เคฟิชเรอ เคฟิชเรอเคฟิชเรอ ยิงไม่โดนใครหรอก เดี๋ยวยิงกดเข้าไปให้ โอ้โหไม่โดนใครเลย เฮ้ยวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ไม่ไหวแล้ว ช่วยยิงเลยนะเพื่อน อุ้ย อะไร อุ้ยโดนหัว ขอร้องพี่พี่อย่า นี่ สวยเพื่อน เพื่อนเราอยู่ข้างบนนะ ตรงบันได ไอ้นี่ก็อย่าดิ ช่วยเพื่อนดี นี่เล่น Call of Duty มาโว้ย เดี๋ยว ได้ยินเสียงปืนข้างหลังเอาไม่ได้ เล่น Call of Duty มาโว้ย เล่น Call of Duty โว้ย โอ้ยยิงไม่โดน โคตรไกลเลยตอนนี้ น่าจะเอาลูน่ามานะตอนแรก สวย ราคา รอเลย เดี๋ยวยิงเขาโอ้โหลงอะ มันจะ เลือกสักอย่างเถอะขอร้อง โอ้โห โอ้ย สุดยอดเกิน พี่เขาเก่งเกิน มันจะช้ามันแล้วเลย เรียบร้อย มันไม่ตายได้ไงวะ สไลด์เลยเหรอ เก่งเกิน เก่งเกินไป นี่ไปไหน ไป หลังอีกแล้วอ่ะ นี่มันเข้าทุกรอบเลยนะเนี่ย เราต้องไปช่วยทีมกันที่อยู่ข้างหลังนี่เลย โอ้ยมันต้องมีตัวมาตรงนี้เลย แอบไปเข้าหลังพี่เลย เอาเลยหมดเลย ไปหามัน โอ้พี่ เกินพี่เกินพี่ก็เกิน เดี๋ยวดู ช่วยไหม เฮ้ย อย่ามา วิ่งเข้าก่อน สวยไม่อะไร อุ้ยเลือดโอ้โหลูน่า ลูน่ามาทำไม มันมา พี่จ้า บอกทำไมวะ มันต้องมีตัวช้าหน่อยแน่ ที่ต้องช่วยสกัดนี่แหละ ออกมาดิ รำคาญเหลือเกิน พี่ช่วยเพื่อนไป ออกมาดิ วันนี้ออกมาตาย มีควันด้วยเรียบร้อย <laughs> ไป เดี๋ยวยิงไปมั่วๆทดสอบก่อน ไม่มีว่ะ มันจะเอาควันอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรอันนี้ เอ้ย สวยสวยสวยเอ้ยแม็กซิมเอาแม็กซิมสวยข้างล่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 าง ล่างตายไหมล่างตายไหมสวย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 
ขอไอซ์วอลหน่อย
ลงลงลงเร็ว เก็บเลือดเก็บเลือดเร็ว นี่ สเต็ปขั้นเทพเลย อย่ามีตัวสังเกตแล้ว <laughs> มันไม่ล็อกเป้าอ่ะมันอยู่ในนั้น เราจะฆ่ามัน มันต้องมีตัวข้างๆอีก เดี๋ยวขึ้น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 มีโหลดไหมเนี่ย นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอามาเร็ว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  เอามาเร็ว มันอยู่ไหน อยู่ตรงนั้น มันจะเอาอูซี่ยัดปาก สวย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลือดไม่พอ ฝ่ายมีอีกแล้ว เพื่อน ไม่ได้นะ เออนั่นไงเอ้ยสกาสามยัด <laughs> สกาสาม อยู่ไหนวะ เอาโดนได้ไง เป็นหัวได้ไงวะ แฮกปะเนี่ยตอนนี้ ปาควันปิดบังตัวตนให้เพื่อนครับ หลบเก่งอีกเนาะ ขี้กลัวเรา ขี้กลัวอุ้ยโดดด้วย ใจกล้าคุณใจกล้า โอเคเดี๋ยวค่อยๆให้เพื่อนจัดการเอง ได้เหรอ อุ้ยแม่นจัด พี่โดนจัด หยุดยิงอัตโนมัติอีกแล้ว ตั้งค่านี่คือแบบ อะไรวะ อะไรวะ อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ยิงใครวะเนี่ยตอนนี้ รู้เลยว่า ได้ปืนสามกระบอกอีกสองกระบอกนะ ด้วยการ ปาระเบิดน้ำร่อง ปาควันปิดบังตัวตนพี่เจอ พี่เจจะได้ไม่เฮ้ยเฮ้ย ลงเดือ โอ้เจ็บปืนอยู่ที่ทาง เอ้ยจะหนา หัวร้อนหนึ่งที โอเค ได้เสร็จแล้ว ก็ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่า
Don't believe Shiro.
ลืมกดไลค์กด
When it comes to the Garcias,
subscribe แล้วก็ มาเจอกันใหม่ในภาคลิป
I'm the good boy.
หน้าบ๊ายบาย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.